สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องใบอิ่มทุกท่าน Bai Im Studio จะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผืนป่ามาเล่าเรื่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน มาชมความน่ารักของพายหนุ่มสองหนุ่มน้อยที่กำลังหยอกล้อกันกลางทุ่งหญ้า ทั้งสองน่าจะมีอายุไล่เลี่ยกันนะครับ
แต่ตัวเล็กมันชอบงับกันนั่นแหละ หยอกกันทั้งวันเลย
เป็นช้างหนุ่มน้อยที่มาจากโขงแม่หูลูนะครับ ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ทีแรกก็เข้าใจว่าเป็นเมฆากับภูผาหรือไม่นะครับ เมื่อมาดูในกล้องก็ไม่ใช่ บรรยากาศกลางทุ่งหญ้า สายลมก็ค่อนข้างพัดแรงนะครับ จะเห็นทิวไม้และต้นหญ้าไหวเอ็นตามแรงลม ย้อนกลับมารับชมเหตุการณ์ในวันที่โขงช้างมารวมกันหลังจากที่แม่ด้วนคลอดนะครับ มารับชมรายละเอียดและบรรยากาศต่างๆ เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นมากนะครับ หลังจากช้างทั้งสามโขงมารวมตัวกันก็กินหญ้าอยู่กลางทุ่งหญ้า ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ สังเกตดูทิวไม้และใบหญ้านะครับ จะเอ็นค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ ไม่นับรวมวันที่โขงช้างมารวมกัน ในคราวที่แล้วก็มีคราวนี้ที่เป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับ มี ทุกรุ่น ทุกวัยนะครับมารวมกันที่นี่ บรรยากาศในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยังมีอีกโขงหนึ่งกินดินโป่งอยู่ในทุ่งหญ้าที่ไม่ไกลกันจากจุดนี้มากนักนะครับ เจ้าตัวน้อยกำลังวิ่ง มาหาโขงนะครับ มีพี่ชายและแม่เดินตามหลังครับ ดูเจ้าตัวน้อยวิ่งกลางทุ่งหญ้าอย่างมีความสุข ก็พลอยมีรอยยิ้มไปด้วยนะครับ